Audio Jungle. Audio Jungle.
การนิเทศเปิดภาคเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เรียนดีมีความสุข งานสำเร็จผล คนมีความสุข ทุกคนปลอดภัย ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านหนองยางหนองไผ่ ศูนย์เครือข่ายที่ 6 เมืองจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด บริหารสถานศึกษาโดย นางสาววิภาพร ศรีเจริญ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 76 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีการวางแผนการดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรียนดีมีความสุข และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 Roi-Et2 Plus Model งานสำเร็จผล คนมีความสุข ทุกคนปลอดภัย มีการประชุมครูและร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวางแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน มีการจัดทำปฏิทินดำเนินงานของสถานศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งครูประจำชั้นดำเนินงานธุรการชั้นเรียน และมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์โดยการประชุมผู้ปกครอง ด้านการจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย มีการจัดทำแผนจัดประสบการณ์และจัดเตรียมสื่อการสอนที่เหมาะสม จัดกิจกรรมโดยเน้นความปลอดภัย รวมถึงจัดสภาพห้องเรียน สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 มีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สอดคล้องกับหลักสูตรที่กำหนด มีการจัดตารางการจัดการเรียนการสอนและมีอุปกรณ์ที่รับชม DLTV ที่พร้อมใช้งาน ด้านอาคารสถานที่ มีการจัดสภาพแวดล้อม อาคารเรียน อาคารประกอบ สนามเด็กเล่น โรงอาหารที่สะอาดปลอดภัย จัดบรรยากาศห้องเรียนให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าเรียน มีการปรับปรุงห้องน้ำ ห้องส้วมให้สะอาด เป็นสุขาดีมีความสุข มีจุดจอดจักรยานนักเรียนและมีมาตรการความปลอดภัยสำหรับการเดินทางไปกลับของนักเรียน ด้านผู้เรียนมีการจัดซื้อหนังสือเรียนสำหรับระดับปฐมวัย และระดับขั้นพื้นฐานตามหลักสูตรที่กำหนด นักเรียนมีอุปกรณ์การเรียนจริงตามที่ได้รับจัดสรร นักเรียนได้รับอาหารกลางวันและอาหารเสริม นม มีจุดบริการน้ำดื่มที่เหมาะสม นักเรียนแต่งกายสะอาดถูกต้องตามระเบียบ และมีความสุขในการเรียนที่โรงเรียนบ้านหนองยางหนองไผ่